บูมวันนี้ยังไง การันตีแล้ว
ค่ะ การันตีทุกการันเตอร์ค่ะ บอกแล้วว่าลูกไม่เป็นไรนะลูกนะ
เออ
บนเวทีปล่อยจอยม่วนจอยไปเลยลูกล่างเวทีเดี๋ยวแม่กับแม่เนี่ย
เออ เออ
จะ
จัดการกันเอง
จัดการกันเองลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ
มันมีแอบใจเสียบ้างไหมอาย
แต่เมื่อวานแม่ทำหนูใจแป้ว
เออ เออ
คือใจตกอยู่ตะตุ่มอะเอาไงวะพรุ่งนี้ เอาไงดีแต่ก็คุณแม่ก็สามารถกู้ชีวิตมาให้ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะลูก
ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริง
เออ
เพราะว่าลูกสาวบอกไว้ว่าอยากตอบคำถามมาก ไม่รู้ว่าจะได้ตอบหรือเปล่า
อ่า
เออก็
แล้วพอมีได้ตอบแล้วเป็นไง
เป็นไงคะคุณแม่มาถามหนูใช่ไหม
ฮะ
รู้สึกว่าดีใจค่ะได้เหมือนได้แบบว่า เราเอาตัวเราออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่า โอเคเรามีความคิดแบบนี้นะ แล้วก็ทุกคนนะขำลั่นฮอเลยสรุปว่าเป็นความคิดที่น่าจะดีอยู่นะแม่
อืม เออ บอกได้ไหม
เออ
หมดไปเท่าไหร่
เท่าไหร่แม่นับนิ้วกันก่อนนะแม่นะ
อ่ะนับนิ้วอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ
หน่วยสิบร้อย
เออจิ๊บจิ๊บ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
พันหมื่น
ก็เกือบ8 หลัก
8 หลักค่ะ
8 หลักเอง
8 หลักนี่คือเฉพาะ Popular Vote หรือว่ารวมทั้งหมด
เฉพาะป๊อป
Popular Vote เนี่ยครึ่งหนึ่ง Popular Vote ก็ประมาณ5เดี๋ยวอุ้ยถ้าพูดไปเดี๋ยวเขาว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้ คือบูมต้องบอกก่อนนะคะว่าประมาณโหวตประมาณ5 ล้านอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
แต่5 ล้านเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเงินเป็นเงินลุงลุงป้าป้าน้าน้าอาอา
ใช่แล้วก็มีเงินของด้อม
แฟนดอมด้วย
มีเงินของด้อมด้วย
ด้วยเงินแม่บูมด้วย
เงินของบูมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าการประกวดแต่ละครั้งเนี่ยถ้าอันนี้เราทำตามกติกาทุกอย่างเลยนะคะเราโหวตถูกต้องนะคะ
เออ
เราโหวตถูกต้องทำตามกติกาทุกอย่าง ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะให้คนที่เรารักเนี่ย
อืม
ไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็เลยแบบ
อ่ะ
เขาบอกว่ารอบนี้คือเหมือนแบบเปย์หนักมากจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนล่าสุดหลักล้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออก็เป็นคุณน้าใช่ไหมคะ
ใช่ไปคุณนะ
ใช่ค่ะ คุณน้าคุณป้าค่ะ
อืมก็
ก็โยนสลิปกันหนักหนักฉ่ำ
ใช่
อืม
คือโยนน้อยแต่ว่าโยนทีแบบตัว
เออ
<laughs>
ตื่นเลย
แล้วจริงๆวันนี้ป้าเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยป้าพลอยเขาบอกว่าถ้าเกิดเข้า
อ่า
top 10เขาจะให้หลาน1 ล้านบาทแล้วเขาก็เตรียมมาแล้วด้วย
เออเห็นปะ
บูมเดี๋ยวก่อนนะการที่เราออกมาประกาศอย่างเงี้ยคือเหมือนเราป้องกันดราม่าให้น้องไปก็คือเหมือนฉันเปิดเผยเลยว่าฉันเข้าเพราะอะไร
บอกเลยบอกเลยเราก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็คือกติกาเขามีให้
เออ
คือก
ทำ
ติกาเขามีให้ทำแบบนี้อะค่ะ ก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็ทำถูกต้องตามกฎกติกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอะว่าเวลาที่เราแบบเราเห็นศักยภาพ
เออ เออ
เราเห็นความตั้งใจของเขาถ้าเขาไม่ตั้งใจเลยเอาตรงๆนะ
อืม
ก็ไม่โหวตให้
เออ
ถ้าแบบว่าล่อๆแล่ๆซ้อมเดินก็ไม่ซ้อมเดินแบบว่าทำตัวชิลเอาตรงๆนะถ้าไอทำตัวชิลอ่ะพวกบุมก็จะไม่โหวตให้กัน แต่เนี้ยเราเห็นความตั้งใจความพัฒนาเวทีแรกค่ะ
อ่า
อันนี้เวทีแรกนะ
อืม
เวทีแรกแล้วก็โอ้โหแบบว่าเห็นความตั้งใจเห็นความไม่หลับไม่นอน เห็นความพยายามอย่างนี้ดีกว่า เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราโหวตไปไม่เสียดายตังค์เลย
และอาเองล่ะจะรับมือกับหลังจากนี้ยังไงเพราะเดี๋ยวเขาต้องตั้งฉายาให้เราแน่นอนแหละ
<laughs> เออ
มันต้องมีแน่
ว่าแม่ละว่าอะไรนะคะแม่
อาจจะมีคนตั้งฉายาว่าเราเข้ามาเพราะเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก
เออ อ่ามันต้องอย่างนี้มันต้องอย่าง
ก็นอม
ก็เพราะว่าองค์กรเรารักเงินค่ะ
นี้
เขาแจ้งแล้ว
<laughs> ใช
เออ่
แล้วหนูก็ทำการจัดกติกาทุกอย่าง แล้วก็หลังจากเนี้ยก็พร้อมทำงานเต็มที่เต็มร้อยค่ะ ใช่
บูมแล้วบางคนเขามอง การที่เธอทุ่มขนาดเนี้ยมันคุ้มเหรอเอาจริง
คือจริงๆมันเอาตรงๆมันจะไม่เสียใจถ้าได้ทำวันนี้ ดีกว่าจบการประกวดแล้วแล้วมานั่งคิดว่าไม่น่าเลยวันนั้นน่าจะโหวตให้วันนี้น่าจะเติมไปอีกสักหน่อย คือมันมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเต็มที่ไปเลยลูก
สำหรับคนที่เรารักเนาะมันไม่มีคำว่าแพง
ไม่มีคำว่าแพง
ค่ะ เท่ากัน
คืออันนี้คือ
แล้วรางวัลเหรอแม่
รางวัลแม่ขอแบ่งด้วยนะ
หลายคนเขาแซวไงว่า
เอาไปเลยลูก
ทุ่ม8 หลัก แต่เงินที่ได้รับคือ50,000 บาท
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
คืออย่างที่บูบอกว่าหลังจากเนี้ยมันจะได้มากกว่านั้น มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้ เงิน10 ล้านที่ลงไปอ่ะเดือน2 เดือนอาจจะได้คืนเราก็ได้อะไรอย่างนี้
หนูบอกแล้วว่าหนูอยากทำงานในองค์กรบอกแม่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 ก็ดันเต็มที่หนูก็ไม่คิดว่าจะใส่โอ้โห
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างพอไปเห็นภาพลูกเรายืน10 คน
ก็รู้สึกแบบ
แกนปีนี้
ชื่นใจแล้วนะคะ ก็ถือว่าส่งเขาให้ถึงแบบฝั่งฝันแล้วก็คือมันก็คือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วก็คือเราคิดกันไว้แล้วว่าถึงไหนถึงกันอยู่แล้วสำหรับลูกเนาะลูกสาวคนเดียวก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
หลาย ๆ คนชื่นชมด้อมเรามากเลย พอเวลามีคนไปคอมเมนต์ถามว่า
ค่ะ
ทำไมชัยนาทได้โหวตสูงจังก็จะมีการแค่แบบไปเชิญชวนเข้าด้อมอยากรู้ว่าแบบน่ารักยังไงให้มาเข้าด้อม
อ๋อหมายถึงว่าเชิญเข้าด้อมใช่ไหมคะ
ใช่ไม่มีการแบบไป
ไม่แบบไม่มีตอบไม่เหวี่ยงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าทำไมชัยนาทได้โหวตสูงจังอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชม
เขาชมอ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามน้องอายนะคะแล้วก็ด้อมของเราเป็นด้อมที่น่ารักนะคะ มีแต่ความบันเทิงนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าด้อมก็เข้ามาเยอะๆนะคะ
เปิด QR code ค่ะไม่มี
QR code
ก็คือก่อนหน้านี้เอาต้องบอกตรงๆว่าก่อนหน้านี้ด้วยความที่แม่ไม่เคยเจอเนาะบางทีมันก็จะมีดราม่าเยอะมากแรกๆรับไม่ได้บูมยังไงดีล่ะลูกบอกว่าแม่ไม่ต้องกลัวนะแม่มันก็คือแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วคืออย่างที่บอกค่ะว่าการที่เรามีตำแหน่งแล้วตอนนี้เรามีตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเราต้องรับมือตรงนี้ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นใครในประเทศไทยเอาตรงๆนะ แม้แต่ตัวคุณเองอ่ะคุณยังมีคนไม่ชอบ คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มี เพราะฉะนั้นเราจะเป็นดาราแล้วนะลูกนะ เราก็ต้องทำตัวให้ชินนะลูกนะ
ยอมรับดราม่าได้
มงกุฎอยู่บนหัวแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกยังไงบ้าง
เราจะผลักดันลูกเรายังไงต่อเราวางแผน
ได้
มงที่หัวแล้ว
มงลงที่หัวแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนนี้ทางบริษัทเทยกระทาก็เปิดเป็นเอเจนซี่นะคะ เปิดเป็นเอเจนซี่แบบว่าจัดหานักแสดงด้วย แล้วเราก็มีลูกค้าในมือเยอะอย่างนี้ เราก็ต้องบอกก่อนค่ะ ดาราท่านแรกนะคะ ก็เป็นอายชัยนาทค่ะ ก็พร้อมผลักดันค่ะพร้อมผลักดันเพราะว่ามันเป็นงานถนัดของบูมอยู่แล้วอย่างนี้ดีกว่าใช่
แล้วอายรู้สึกไงบ้างลูกมงลงหัวแล้ววันนี้
มงลงหัว
ตอนนี้เหรอแม่รู้สึกว่าตอนแรกนะพอลงปุ๊บนะกระแทกหน้าปั้ง รู้ <laughs> สึกว่ามันเป็นการต้อนรับแบบดีๆนะคะก็รู้สึกว่าเราต้องดังเปี้ยงแน่เลย ดังปังอย่างนี้ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่บูมอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสหนูแบบยืนอยู่เคียงข้างหนูเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่คือหนูเซอร์ไพรส์แม่ตั้งแต่ตอนที่แม่ไปภูเก็ตแล้ว คือบินไปแบบไม่บอก แล้วก็ออกมาก็ยิ่งเซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่
คืออยู่เคียงข้างกันมาตลอด
ตลอดแล้วหนูก็สัญญาว่าหนูจะตั้งใจดำรงตำแหน่งให้แบบว่าไม่ให้ทุกคนผิดหวังค่ะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาทำความรู้จักหนูเข้ามารักหนู ฝากเข้าบ้านด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณแม่พรีเซนเตอร์ คลินิกร้าน
คลินิกยังเป็นรูปไหมเออ
อะไรนะคะอ๋อแน่นอนค่ะ
ไหมรูปต้องตั้งหน้า
ทั้งร้านทองทั้งคลินิกนะคะโอ้ต้องฉ่ำเพราะว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยเขารอแล้วรอมงทองนี่แหละ มงลงเมื่อไหร่ก็สปอนเซอร์ก็มีฉ่ำเลยค่ะ
ศาลพระภูมิข้าง
พรีเซนเตอร์
ยังไงคะ
ยังไงนะคะ
ศาลพระภูมิที่ไปไหว้มา
ยังไงคะแม่
ก็อยากจะบอกเลยว่าแม่ถวายนะคะผลไม้ฉ่ำนะคะ ใบทรงใบสีนะคะพระพรหมแล้วก็ เคล็ดลับบอกเลยเหรอ
บอกเลย
ทางสามแพร่งนี่คือหัวหมูได้ทานกันทุกวันแล้วสัมภเวสีเนี่ยแม่เลี้ยงอิ่มตั้งแต่ทางสามแพร่งเลยค่ะ แล้วก็มีนัดต่อนะว่าถ้าวันนี้มงลงจริงๆนะมงทองลงอย่างเงี้ยนะ ฉ่ำค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีกค่ะหัวหมู ยันเจ้าที่ยันเจ้าที่
โอเค